光栄に思いなさい。
อาร์เทมิสวันนี้จะได้เฉิดฉายแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นกิจกรรมแรกหน้าเบรกซีซั่นที่ สามสิบสอง ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Destiny Child กิจกรรมแจกของตอนปีใหม่เนี่ยเข้ามาในวันนี้บอกเลยว่าเพียบ คุณผู้ชมเห็นไอคอนด้านซ้ายมือผมไหมฮะ ทั้ง Happy New Year Demon Fiesta บทเรียนของลิซ่าด้วย เดี๋ยวเรามาว่ากัน ก่อนอื่นเลยมาเอากิจกรรมหลักของอัปเดตรอบนี้ก่อนก็คือ Ragna Break ครับ บอสที่เราจะเจอรอบนี้เนี่ยเป็นตัวละครสายไม่ใช่สิ เป็นตัวละครธาตุแสง เป็นสายป้องกันธาตุแสงครับ หลักๆ skill ของเขาแล้ว มันจะคอยปั่นป่วนเราในหลายๆทางมากๆ ทั้งอ่าเรื่องสร้างความเสียหายเรื่อยๆ debuff แบบแบบ buff แบบต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ slow ฝั่งเราได้ อีกทั้งยังทำ damage ฝั่งเราได้เรื่อยๆด้วย แล้วก็ยังตาบอดฝั่งเราอีก ทั้งที่มัน stat หลักของมันก็ถึกอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสายป้องกัน ยังไม่พอฮะ skill lead มันทำให้เราช้าลง แล้วมันก็ไม่สามารถใช้ buff focus โจมตีมันได้ด้วย ดูสิเนี่ย <laughs> อย่างปั่น อันนี้คือข้อจำกัดในการที่เราเจอสายป้องกันแล้วมันห้ามใช้ buff focus นะ เพราะว่าจุดอ่อนของตัวถึกๆมันแพ้ทาง cri อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันกันแบบ buff focus มาเลยอะเราไม่สามารถ cri รัวๆได้ อันนี้ก็ต้องไปจัดทีมกันดีๆ แล้วก็ตัวละครใหม่ที่เข้ามาในรอบนี้รวมถึงตัวที่เป็นบอสด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันครับ ฟึบ กดเข้ามาเราจะเห็นมีอยู่ สี่ ตัวเนาะ แต่ก่อนอื่นเลย อัปเดตนี้ผมจะพรีวิวแค่ สอง ตัวก่อนละกัน เพราะอีก สอง ตัวมันยังไม่สามารถให้เล่นได้อะเดี๋ยว สอง ตัวนี้ก่อน ตัวแรกครับ เทวรูป อาคราเซีย ตัวนี้เป็นบอสในแร็กนาด้วยนะ ถ้าแสงสายป้องกันครับคุณผู้ชม stat หลักก็เทไปทางป้องกันซะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เทไปทางป้องกันใช้ได้ครับ ส่วน skill ของเขาครับมี skill unique ของเขาเลยนะ ที่ผมคิดว่านะ เป็น skill โล่สะท้อนแสง เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละ skill แล้วกัน แท็บ skill ครับ แท่นบูชาปีศาจอันนี้ทำ damage แล้วก็บวกพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พันธมิตรสองคนที่มี เอช พี ต่ำสุดนาน สิบสอง วิ ถ้าสมมติอัพเลเวลสูงสุด บวกพลังป้องกันจะกลายเป็น หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ buff นี้ก็จะอยู่นาน สิบสอง วิเหมือนเดิมเนาะ แต่พอจุดไฟครับ buff จะนานขึ้นมาอีก สอง วิ กลายเป็น สิบสี่ วินาที ต่อไปสไลด์ skill ครับ วิวรณ์ของเทวรูป ทำ damage สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า หน่วย สอง ตัวแบบสุ่มครับ แล้วก็ให้โล่สะท้อนแสงอันนี้เป็น skill unique ความสามารถของ buff นี้ครับ คือจะบวกพลังป้องกันก่อน แล้วก็ตัวที่โจมตีตัวเนี้ยจะโดน buff อาจจะโดน debuff ตาบอดนาน แปด วิ แต่ว่า debuff ตาบอดจากโล่สะท้อนแสงเนี่ยจะลดความแม่นลง หกสิบเจ็ด จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff เนี่ยจะกระจายอยู่ให้เพื่อนเนี่ยสามตัวเลย ถือว่าใช้ได้นะ buff นี้จะอยู่นาน สิบสี่ วินะคุณผู้ชม ลดอ่า buff นี้จะเพิ่มพลังป้องกันก่อนครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ให้ฝั่งตรงข้ามตาบอดนาน แปด วิ แล้วก็ลดความแม่นยำลงนี่ หกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจุดไฟครับ พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้นาน แปด วิเหมือนเดิม ลดความแม่นยำเท่าเดิม พันธมิตรสามคนเหมือนเดิม ส่วนความสามารถเพิ่มเติมครับ มอบพลังหลบหลีก ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรธาตุแสง สาม คนนาน สิบสี่ วิ อันนี้เฉพาะใน พี วี พี ครับ ถ้าจุดไฟอัตราการหลบหลีกจะกลายเป็น ห้าสิบหกจุดแปด ก็มากกว่าเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดิมพันธมิตรธาตุแสง สาม คน อันนี้ก็ยัง สาม คนเหมือนเดิมเนาะ นาน สิบสี่ วิเหมือนเดิมครับ หลักๆคือจะเพิ่ม ป้องกัน แล้วก็เพิ่มอัตราหลบ จาก buff สอง buff นี้เนี่ยแหละ แต่ผมชอบ skill unique มันมากเลยนะ โล่สะท้อนแสง คือยิ่งตีมาก็ยิ่งตาบอดอะ ใช้ได้ครับ ดูมีกิมมิกดี ได skill ครับ วงแหวนของปีศาจ ทำ damage ห้าพันหกร้อยหกสิบสอง หน่วย สอง ตัวแบบสุ่ม แล้วก็มีโล่สะท้อนแสงอีกแล้ว อันนี้จะบวกพลังป้องกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตาบอด แปด วิเหมือนเดิม แต่เนี้ยจะลดความแม่นยำกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ buff นี้จะอยู่ให้เพื่อน สาม คนเนาะ buff โล่สะท้อนแสง พอจุดไฟ เพิ่มพลังป้องกันกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บวกพลังป้องกันเพิ่มเติมอีกด้วยครับ อ๋อ จากของเดิม สามสิบห้า เนาะ พอจุดไฟจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมสังเกตว่าบวกพลังป้องกันของโล่สะท้อนแสงระหว่าง slide skill กับ dive skill ไม่เท่ากัน อันนี้ slide skill เสือกบวกป้องกันมากกว่า <laughs> เออ แต่ dive skill มันได้ตาบอด โอกาสตาบอดเยอะกว่าไง แต่ว่ามันไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นนะ ดูดิ ไม่ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณผู้ชม ฉะนั้น แค่สไลด์อาจจะพอไหม ถ้าสมมติเอาไปเล่น พี วี พี เนาะ ส่วน skill lead ครับ เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพันธมิตรทั้งหมด อันนี้ไม่ fix ธาตุนะ การใช้งานเขาผมยังมองว่า สะสมได้ <laughs> แต่คง ไม่น่าเอาไปเล่นเท่าไหร่ เพราะความสามารถในการ บวกพลังป้องกันน่ะ มัน บวกแค่นิดเดียวอะทั้งสอง skill เลยนะ มันอาจจะดูไม่ได้ต่างกันมากเนาะ แต่มันบวกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ และอีกอย่าง buff นี้อยู่แค่ สิบหก วิ สิบหก วิกับเพิ่มเพิ่มพลังป้องกันมาแค่นี้คือมันน้อยมาก มันมีโอกาสตาย อยู่อะ และอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า buff นี้จะใส่ให้กับพันธมิตรที่เป็นสายโจมตีก่อนด้วย buff โล่สะท้อนแสงอะ จาก slide skill นะ แต่เช่นกันครับในได skill มันบอกว่าตัวที่ใส่จะเป็นตัว เอช พี ต่ำที่สุดเนาะส่วนมากก็จะเป็นสายโจมตีนี่แหละ พวก heal กับพวกอ่าสายแท้งอันนี้มัน เอช พี เยอะกว่าอยู่แล้ว ส่วนใหญ่นะ อยู่ที่ item ที่ใส่ด้วยอันนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ก็เลยคิดว่าไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เทวรูปอาคาเซีย แต่ว่าไปอยู่ภาพโหลดเกมวันนี้ก็ถือว่า มาคือมาใช้ได้ <laughs> มาดูได้ skill ของเขากันดีกว่า
神を迎えよ。
จะโดนแบนไหมเนี่ยฮะช็อตนี้ โอเค ดูรอบเดียวแล้วกัน <laughs> กลัวเหลือง <laughs> โอเคฮะสำหรับอาคราเซีย มาดูตัวต่อไปครับ เป็นธาตุมืดสายสนับสนุน ชื่อว่านักต้มตุ๋นดูเอชา ดูเอชา ถ้าออกเสียงดูเอชามาดูจงใจอ่านไปหน่อย แต่ก็อ่ะตามนั้นละกัน มา ขอเริ่มที่แท็บ skill ครับทำ damage สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง หน่วยหนึ่งตัวที่เป็นธาตุแสง แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะให้รับได้รับการชาร์จเกจ skill จนเต็มให้เพื่อนธาตุมืด ที่มีพลังโจมตีสูงสุดหนึ่งตัว ยกเว้นตัวเองนะ พอจุดไฟ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ อ๋อ แต่โอกาส โอกาสฟื้นฟูเกจ skill จนเต็มให้พันธมิตรเนี่ย จะกลายเป็น เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากเดิมคนเดียวกลายเป็นสองคนด้วย แท็บ skill นี่โคตรมีประโยชน์เลยนะจริงๆ โอกาสแบบคือค่อนข้างชัวร์มากอะ ต่อไป slide skill ครับ ชื่อ skill ว่าเขาเป็นใครล่ะ จะเก๊กเสียงทำไม <laughs> มันใส่ มันใส่ question mark มาครับ พออ่านแล้วแบบเราต้องทำเสียงตามมันด้วย มา ทำ damage สี่พันแปดสิบสี่ หน่วย สอง ตัวที่เป็นธาตุแสงก่อนครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วชาร์จเกจ skill แปดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ให้พันธมิตรธาตุมืด สาม คนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดก่อน อันนี้ buff นี้จะอยู่นาน สิบหก วิเนาะ แต่เมื่อจุดไฟครับ buff นี้จะเพิ่มความเร็วชาร์จเกจ skill กลายเป็น แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พันธมิตรธาตุมืด สาม คนเหมือนเดิม ส่วนระยะเวลาของ buff เนี่ยจากเดิมเป็น สิบหก วิเนาะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นการันตีสองตา การันตีสองครั้งนั่นแหละ ไม่ได้หายไป ต้องให้ครบสองครั้งอ่ะ คือมันการันตีแน่นอนว่าได้ความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ ถ้าไม่จุดไฟ Final Blow Skill เพิ่มอีก เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอจุดไฟจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกนั้นเหมือนเดิม ความเสียหายแก่ศัตรูสองตัวเหมือนเดิม อันนี้ปกติเพราะว่ามันไม่ได้เน้นโจมตีอยู่แล้ว หลักๆคือจะเป็น buff เพื่อนนี่แหละ สามคนเหมือนเดิมจริงๆผมอยากให้มัน มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะ พันธมิตรธาตุมืด สามคน เพิ่มแค่ความเร็วเอง แหม ไม่งั้นมันจะน่าใช้งานมากอะ่ะ แต่ข้อดีคือ skill เนี้ยมันไม่ได้ fix ไงว่าจะเป็นเอาไปลงกับโหมดอะไรเนาะ ฉะนั้น อาจจะลงได้หลากหลายกว่าที่คิดก็ได้ ต่อไปได้ skill ครับ คำโกหกสีดำฮะ ทำ damage เจ็ดพันสี่สิบสี่ หน่วย สาม ตัวที่เป็นธาตุแสงก่อนด้วยครับ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับชาร์จเกจ skill จนเต็ม เหมือนเติมเกจ skill เพื่อนธาตุมืดให้เต็มนั่นแหละ สาม คนเลยนะ อันนี้มันวงเล็บบอกครับว่ายกเว้นตัวเองในโหมดบอสยักษ์ ห้า คนก็พวก Space Walk หรือว่าแร็กนา ตัวนี้เอาไปใช้ได้ เมื่อจุดไฟโอกาสจะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในการชาร์จเกจ skill จนเต็มเนาะ ส่วนพันธมิตรธาตุมืดอันนี้ สาม คนเหมือนเดิม มากลับมาที่ยังไม่จุดไฟกันบ้างครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือ buff กู่ร้องครับ อันนี้จะเพิ่มโจมตี standard เลยนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ stack ได้ สาม ครั้งด้วยตามจำนวนสัดส่วนของ buff ที่ ที่ที่ตัวละครที่ได้ buff มีอยู่นั่นแหละ ให้พันธมิตรธาตุมืดหนึ่งคนที่มีพลังโจมตีสูงสุดก่อนนาน สอง ครั้ง พอจุดไฟจะกลายเป็น สาม ครั้งครับ ส่วน damage จะยังบวกแค่นี้เหมือนเดิมนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้เพิ่มความแรง แต่ว่าได้จำนวนครั้งในการโจมตีเพิ่มมาอีกหนึ่ง ก็จริงๆก็มีประโยชน์แหละในการลงพวก raid boss ห้าตัว อย่างกิจกรรมรอบนี้คือเป็นกิจกรรมแร็กหน้าเนาะ ฉะนั้นดูเอชา มันจะเร่งความเร็วเน้นชาร์จ เร่งแบบ เกจ skill จนเต็มอ่ะ โดยที่มันจะไม่ได้มี buff มากวนเรามาก ฝั่งเพราะว่าบอสบอสมันลดความเร็วเราได้ถูกไหม แต่อันเนี้ยคือมัน ไม่ไม่ต้องใช้ระยะเวลา cooldown ไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ คือมันเร่งจนเต็มไปเลยทีเดียวไง เอฟเฟกต์แล้วมันเกิดทันทีอ่ะ มันไม่ใช่ระยะเวลาในการ buff อ่ะ ผมเลยคิดว่ามันตอบโต้กับ แร็กหน้าในครั้งนี้ได้ก็จุดนี้แหละ ฉะนั้นควรจะต้องมีนะ เพราะบอสมัน slow เยอะเหมือนกันอีกอย่าง ถ้าเรายิ่งช้าแล้วมันเป็นสายป้องกันด้วยเราจะทำคะแนนได้น้อยมากครับ ถ้าสมมติกรณีที่มันเป็นสาย support แล้วมา slow เรายังว่าไปอย่าง เราจะเน้นไปในเรื่องของความแรง ก็ได้เหมือนกัน แต่เนี้ยความเร็วมันมาเป็นอุปสรรคแล้ว เพราะว่ามัน slow ถูกไหม ฉะนั้นดูเอชาคิดว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆสำหรับ ในการเจอตัวที่มัน slow แบบหนักๆอ่ะลดความเร็วในการ cooldown ลดความเร็วชาร์จเกจ skill อะไรประมาณเนี้ย เอฟเฟกต์จากการชาร์จเกจ skill จนเต็มไปเลยอ่ะ เยี่ยม แต่อย่าลืมนะว่ามันใช้ได้แค่ ทีมธาตุมืดเท่านั้น ฉะนั้นก็น่าจะเป็นตัวค่อนข้าง worldwide เนาะในการลงพวก พี วี อี บอส ห้า ตัวสำหรับ บอส ห้า คน ประมาณนี้ส่วน skill lead ครับ ความเร็วชาร์จเกจ skill บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพันธมิตรธาตุมืดเท่านั้นเนาะแล้วก็ถ้าลงในโหมดบอสยักษ์ ห้า คน cooldown จะลบหนึ่งด้วยครับ หนึ่งวินะ cooldown ลบหนึ่งด้วย เดี๋ยวไปดูได้ skill กัน
生かすか殺すか、どっちにしよっかな。
โอเค อย่างกับฮาร์เลย์ควิน ก็ประมาณนี้ คิดว่าน้องควรจะต้องเปิดในรอบนี้แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเปิดเปิดกาชาดูเอชากันด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวละครใหม่ เดี๋ยวขอไปดูหน้าตาตัวที่แบบเราจะมา preview กันในอัปเดตหน้าเนาะนี่ sample sample ประมาณนี้คุณผู้ชม มาดูในส่วนของแร็กหน้าเบรกกันบ้างครับ คุณผู้ชมช่วงต้นผมก็พาไปดูเกี่ยวกับเลเวลเกี่ยวกับ skill ของบอสมาแล้วเนาะ เรามาดูในส่วนของเนื้อเรื่องของรางวัลแจกของอะไรพวกนี้กันบ้างดีกว่า อันนี้ผมยังไม่ได้เล่น ของรางวัลสูงสุดเป็นเพชร หนึ่งพัน เหมือนเดิม มาดูร้านค้ากันบ้าง ใน cycle แรกครับ ครบจบเราจะได้อาคาเซียไปเลยหนึ่งตัว ส่วน cycle ที่ห้าก็จะได้อีกหนึ่งตัว แล้วพอเราจบ cycle ที่ห้าจะมีให้ซื้ออีกหนึ่งตัว จากร้านค้าตรงเนี้ยการันตีได้เลยว่าทำบวกสองเนาะ ส่วนภารกิจของแร็กนาก็จะได้อีกหนึ่งตัว การันตีบวกสามชัวร์ๆ เพียงแต่มันเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เล่นไง <laughs> โอเค ประมาณนี้ ต่อไปอันดับแรกหน้าเราไปส่องกันบ้างดีกว่าครับ เขาใช้ตัวละครอะไรกันบ้าง อ่า ก็จะมีอาร์เทมิสเนาะ นี่ ตัวใหม่ เต็มแล้วอะ ดาวแดงแล้วด้วย วันแรก โคตร <laughs> โคตรสุด ทีวัสครับ ตัวนี้เป็นทีวัส เซเมเล่ แล้วก็ลูแปง อ่ะ ทีมหลักๆจะประมาณนี้เนาะ ส่วนมากเหมือนกันเลย อันนี้ทีวัสนะ แต่เป็น costume หลักๆใช้ตัวละครเหมือนกันเป๊ะ อันนี้มีเพิ่มตัวละคร collab มาครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่บวกหกก็ไม่มี ไม่น่า ไม่กล้าใช้อ่ะ เขาทำบวกหกดาวแดงแล้วด้วยอ่ะ เออ ถ้าใช้มันก็ต้องประมาณนี้แหละ แต่ collab ผมไม่ได้เปิดเยอะขนาดนั้นไง นอกนั้นทีมก็คล้ายๆ โอ้ยเหมือนกันครับ มีเนซามาเพิ่มด้วยนะ อันนี้ โอ้ยเอามาแทนตัวใหม่ด้วยว่ะ อาจจะยังไม่ได้เปิด เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดครับ แต่มาเล่นก่อน หรือไม่ก็เปิดได้แล้วกำลังปั้นอยู่ ไม่รู้ ดูเอชา ทีมประมาณนี้คุณผู้ชม หน้าตาไม่ค่อยต่างกันมาก ก็อย่าลืมมาจัด raid เล่นกันด้วยแล้วกันเนาะ กิจกรรมแจกของรางวัล เรามาดูในส่วนนี้กันบ้างดีกว่า อันดับแรกที่ผมเข้ามาคือมีอันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ Happy New Year อันนี้คือแจกของรางวัลเยอะมาก อย่างอันนี้จะเป็น โอ้โห สองพันยี่สิบสาม อ่ะ เอาง่ายๆ คือมันจะเอาเลขพวกนี้มาคล้องกับของรางวัลในการแจก อย่างทั้ง Onyx เอง เงินเอง stamina เองก็มาครับ จริงๆผมแอบหวังนะว่าไอ้พวกนี้จะได้เหมือนกัน แต่ก็ <laughs> คงจะโลภเกินไป <laughs> ยิ่งถ้าเป็นพวกหินแก่นแท้นี่อยากจะกราบมากเลย <laughs> ส่วนของรางวัลวันสุดท้ายก็จะเป็นกล่องนำโชคแก่นแท้ เปิดแล้วก็มาลุ้นแก่นแท้ว่าจะได้อะไรครับ พอคุณ login ครบ สิบสี่ วันตามนี้ ก็จะได้รับเพชร สองพันยี่สิบสาม เม็ด อันนี้มีระยะเวลาอยู่ที่ถ้ารวมวันนี้นะก็สามสัปดาห์ด้วยกันเนาะแต่ถ้านับตามของกิจกรรมแล้วอะแค่เรามา login สักสองสัปดาห์ก็ได้แล้วมันเหมือนกับให้เราสามารถหลวมละหลวมให้เราลืมไปได้สักอาทิตย์นึงอะแต่ห้ามลืมแล้วนะ max สุดคืออาทิตย์หนึ่งถ้าไม่งั้นพลาดทั้งแก่นแท้พลาดทั้งเพชรตรงนี้เลย ก็จะประมาณนี้ในส่วน Happy New Year ครับผมชอบมากแจกตังค์เยอะมาก <laughs> ส่วนอันนี้ Demon Fiesta ก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะอันนี้ก็ quest มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะอย่าลืมทำกันด้วยละกันคุณผู้ชมไม่ได้ยากอะไรเลยแค่เราทำ quest ประจำวันให้ครบทุกวัน ก็จะได้แล้วประมาณนี้ต่อไปครับบทเรียนพิเศษของลิซ่าฮะต้องบอกว่ารอบนี้คือใจป้ำมากๆปกติบทเรียนบท วันแรกวันที่สี่ หก เจ็ดประมาณเนี้ยมันจะแจกตัวละครห้าดาวถูกไหม แล้วนอกนั้นมันจะหยอดแบบตัวละครที่เป็นสี่ดาวมาแต่ดูรอบนี้ครับ เป็นตัวละครห้าดาวแท้ทุกวันทุกบทเรียน โคตรโหด รอบนี้คือใจป้ำมาก ก็ถือว่าดีส่วนตัวละครในแต่ละวันน่ะเอาจริงๆ ที่ผมเลือกอาร์เทมิสของรอบนี้มาก่อนเพราะว่าส่วนตัวผมมีหกดาวบวกหกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำดาวแดงเลยดีแล้วครับที่ยังไม่ได้ทำเพราะสามารถมาเลือกรับได้เพราะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าจะเอาอะไรอ่ะอย่างวิลูป้าผมก็ดาวแดงเต็ม บาโทรี่ก็เต็ม เจ้าสาวฮิวผมไม่ได้ใช้ <laughs> เทียแมทเคยเลือกมาแล้ว ก็จะประมาณนี้ไม่แน่อาจจะต้องไปเอาแบบรูอินอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะเออส่วนวันที่สอง พวกเนี้ยมันอยู่ที่ว่าคุณขาดตัวละครตัวอะไรอ่ะเออจริงๆมันถึงจะบอกถูก เพราะแต่ละตัวมันใช้งานแบบต่างกันเหมือนกันนะ แต่ละตัวใช้งานต่างมันต่างกันเหมือนกันนะคุณผู้ชมในแต่ละวันอ่ะ อ่ะอย่างอันนี้มันมีปนกันหมดเลยทั้ง พี วี อี พี วี พี อย่างบาโทรี่พักหลังเนี่ยคนก็ไปใช้ใน พี วี อี ซะเยอะแล้วแต่ พี วี พี อาจจะยังมีให้เห็นอยู่แหละแต่ว่าน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมาก เออ อย่าง เซฟิลอสอันเนี้ย พี วี พี แน่นอนส่วนวิลูป้าอันนี้ผมเห็นใน พี วี อี พวกตีบอสอะไรซะเป็นหลักซะส่วนใหญ่เนี่ยคือมันจะคละคละกันไปฉะนั้นขาดอะไรค่อยเลือกแบบนั้นดีกว่า แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างอะอย่างวันนี้ละกันสมมุตินะเปิดมาเล่นๆพวกเนี้ยเลือกตัวอะไร ก็อาจบอกยากอีกอะแต่ส่วนตัวผมอะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมเชียร์อีฟไว้ก่อนเพราะว่า damage จากพิษมันอะ ยังไงก็ ไปได้แบบทุกโหมดอะ Around the world มากๆสำหรับธาตุน้ำสายโจมตีตัวนี้แต่ถ้าคุณมีอีฟเต็มแล้ว ผมเชียร์คูบาบ้า ผมเชียร์คูวาบ้ามากกว่าดาฟนิสด้วย เออ เชียร์มากกว่าด้วย เนื่องจากมันประสิทธิภาพในการใช้งานเอาไปลงแบบ พี วี โหมดอะไรพวกเนี้ย มันค่อนข้าง เฟี้ยวกว่า บอสยักษ์ ยี่สิบ คนในตอนนี้อย่างใน Space Walk มันผ่านยาก ฉะนั้นเอาคูวาบ้าไปใช้อะโอเค แต่อย่างดาฟนิสมันยังมีตัวที่แบบ พอมาใช้งานแทนได้อยู่อะพวกลง raid อะไรพวกเนี้ย เพราะนี้มันก็ไม่ได้ fix อยู่แล้วไงว่าไปทางไหนดี แต่ว่ามันมันไปได้หลากหลายก็จริงแหละ ทางที่ดีผมว่าคูวาบ้าจะโอเคกว่าเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะว่า ขาดแบบไหนก็เลือกแบบนั้น วันสุดท้ายนี่ ไอ้ ไม่อยากให้มาถึงไวๆเลยนะ เอาจริงๆเลือกยากมาก มีตัวที่แบบอยากเล่นอยู่ประมาณสาม สามตัวที่ผมอยากทำให้เต็ม ตัวแรกเลย Saturn Support Semele Support มืด แล้วก็ Pomona Support แสง เอ้ย ตัวตัว heal ธาตุแสง สามตัวนี้ ผมลังเลมาก นอกนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ เฮเคสก็งั้นๆ แต่สามตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นโจทย์ยากมากสำหรับผมในบทเรียนที่เจ็ด <laughs> โอเค ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ก็จะประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับกิจกรรมแจกของรางวัลสำหรับอัปเดตในรอบนี้เนาะ มาถึงช่วง กาชา นี่ ตู้ของดูเอชาครับ ตู้การันตี วันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตู้นี้ ดูซิว่าจะออกแพ็คที่เท่าไหร่ แน่นอนเช่นเคย ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเปิดของรางวัลตกค้างในกระเป๋ากันด้วย พร้อมแล้วไปดูกันเลยฮะ แพ็คแรก
すっごくいい感じ。
เอาอีกแล้วว่ะ
旅の新しいキャラなの？
นี่ถ้ามีกล้องคุณจะเห็นว่าผมนั่งยิ้มอยู่ <laughs> ระหว่างที่เงียบไป <laughs> ดูเอชามาแพ็คแรกครับคุณผู้ชม เฮ้ยผมแพ็คแรกมากี่อัปเดตแล้วเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นล้างตู้นะ ถือว่าแชร์แชร์กันไปแล้วกัน <laughs> อย่าคิดมาก โอ้แพ็คแรกเลยครับ สุดจริงฮะ ดูเอชา support เนาะ เออ มีเพิ่มเติมครับ ตอนนี้ในส่วนของตัวกรองเวลาค้นหาตัวละครเนี่ย มันจะเปลี่ยนหน้าตาไปให้ดูง่ายขึ้น ผมชอบอันนี้มากเลยนะ มีแบบดู skill ก็ได้อะเลือกว่าตัวไหนมี buff ไหนแล้วเอาไปใช้อะอันนี้ผมว่ามันจะมีประโยชน์มากในการเลือกตัวละครที่เอาไปใส่ตุ๊กตา เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่ดูทุกตัวไง เอ้ยไอตัวนี้มัน skill นี้เปล่าวะอะไรเงี้ย คือมันสามารถฟิลเตอร์กรองตรงนี้ได้เลย จะได้ไม่ซ้ำกัน ก็จะประมาณนี้เนี่ยเลือกได้แบบยันแท็บสไลด์ได skill lead อะโอ้โห ถือว่าอันนี้ใส่ใจ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีมากๆนะ เรากลับมาที่ดูเอชาครับ แล้วก็ตรงนี้มีหมวดตรงนี้เพิ่มมาด้วย เกรดการอัญเชิญ ปกติมันจะมีแต่เลือกดาวเนาะ บางทีหกดาวมันเอาตัวละครสี่ดาวที่เราขึ้นหกดาวแล้วมารวมอยู่ด้วย แต่ว่าอันเนี้ย อันนี้คือมันเป็นดาวกำเนิดเลยครับ เรา search ตรงนี้ได้เลย มันจะมีแต่ตัวห้าดาวที่ตัวห้าดาวแท้อะ อย่างนี้ไงตัวห้าดาวแท้ <laughs> ไปน้อง ปลุกพลังหน่อยสิ เดี๋ยวนี้เกมสะดวกสะดวก อ่า เป็นไง เฟี้ยวฟ้าว น้องไปอยู่หน้าแรกหน่อยสิ พี่ขอดูหน้าน้องชัดๆหน่อย
人間って力もないくせに欲張りだよね。
อ่าน้อง
だから悪魔に願い事を言うのかな。
น้องถือไอติมครับ ไม่รู้เป็นลูกนีแกนกับเมียคนไหนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ดูดูจากอาวุธ <laughs> ลูซิลมันอ่ะ <laughs> โอเคก็ช่วงท้ายฮะ เดี๋ยวจะเปิดของรางวัลตกค้างกัน อุ๊ย ผิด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 ทรงนิดหน่อย เอามา ฟึบ ตอนนี้มีอะไรค้างอยู่บ้างวะในกระเป๋า หมับตั๋วการันตีห้าดาว โอ้เหลือใบเดียว โอเค ไปครับ ทีวัส โอ้โห อันนี้ถือเป็นตัวละครเป็นทีเด็ดสำหรับแร็กหน้าในครั้งนี้ด้วยนะ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ ถ้าได้ตัวนี้เอาไปใส่ในทีมด้วยครับ <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชม เอาจริงๆ ใครเปิดได้แพ็คไหนก็มาบอกกันได้นะ <laughs> ส่วนสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยจริงๆครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้เหมือนเดิมเนาะสำหรับวันนี้ ShockSuptar ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย